ทีมงานเฮามาถ่ายอยู่นี่เนาะ จะได้ว่าฮอดแล้วได้
มาจะมาเด้อ มา
มาหยัง
ของหวานของหวาน
มักผีบ่
แม่นแม่
มาหยังนี่
บ่จักคือกัน
จับมาซัวบ่ต้องมากไปทางนี่
อันนี้เขาเรียกว่าหมักเตยเท่าหนาเด้อนี่หมักเตย
หมักเตย
สรรพคุณมันนี่ดีได้ดีดีหลายอย่าง
จะวัยรุ่น นี่แหละพี่น้องน้ำตกตาดเฮียคำ เอาโดดโซ่ดู โดดโซ่ดูจากบาท โอ้เสียวขนาด เรื่องเด็กๆกำลังสิโดดน้ำลงมาเนาะ ยังโสดหมดบ่นี่
บ่าวสอน เกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนน้องตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านนาสะอาด เมืองท่าแขกแขวงคำม่วน คลิปนี้สิพาพี่น้องเฮาเข้าป่าเข้าดงได้บาทเนี่ย พาพี่น้องเฮาไปพุ่นละ ไปลิ้นน้ำตกตาดพี่น้องเอ้ย ไปผ่อนคลาย อากาศก็ร้อน ยังเป็นยามฤดูฝนอยู่แต่ว่าอากาศร้อน ฝนบ่ตกมาได้ 2-3 มื้อละ สิไปลิ้นน้ำตกตาด เฮียคำ ไม่เฮียนะพี่น้องอยู่ทางบ้าน บ้านซ่อนบ่หรือว่าบ้านอันปากซองนี่แหละเมืองมหาไซเนาะ เข้าไปทางบ้านนาสะอาดพี่น้อง สิมาหาหมู่อยู่สวนยางพาราก่อน เพิ่นก็เป็นครีเอเตอร์ ทาง Facebook แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์เนาะ เพิ่นมากรีดยาง อยู่ เขตบ้านนาสะอาดพี่น้องเข้าไปในนี่มีสวนยางพาราหลาย สวนไม้ให้มากก็หลายเนาะ โทรหาเพิ่นก่อนพี่น้องเจ้าอะไรนะ
โอ้ยไอ้ฮะมแมมอยู่
มาฮอดสวนยางเพิ่นแล้วนี่อันนี้คนรอนี่ ผู้บ่าวน้อง
โอ้ถ่ายดีบ่นี่ไปถ่ายนะเว้ย
ผู้บ่าวน้องบก <laughs> ผู้บ่าวน้องบก
เอามานั่งมานั่งจ้ะนั่งไงอยู่นะ
จักชื่อเพิ่นชื่อจังไดบ่ล่ะเฮาก็บ่ฮู้ชื่อเพิ่นซ้ำ
ไม่ใช่นั่นนะบ่
ชื่อเจ้าหั่นแหละ
แนว
<laughs> คนพันลาวเนาะสองคนพันลาว
ยันไปกินแนวนะ
จะมาเฮ็ดหยังอยู่นี่
นั่ง มาเห็นเรื่องเห็นงานเนี่ย
โอ้มาโดนแล้วบ่
สัมภาษณ์เพิ่นพูดสัมภาษณ์
มาโดนแล้วบ่
โอ้ยมาอยู่นี่2 เดือน3 เดือนแล้วจะเริ่มหน้าพอ
โอ้คักแล้วคักแล้ว
เริ่มดำนาพอ
อ๋อโธ่
คนติดตามเป็นแสนแล้ว
พอดีกรีดเนาะยางนี่เนาะ
ฮะ
ลำใหญ่ขนาด จักพันนี่
ย่อยอย่างพันบ่ฮอดพันมั้งประมาณพัน
ทำสิเอานี่เนาะ
เออกับบ่ปานใด
เจ้าของสวนอยู่ไสซะ
อันเด้อกันส่วนตัว
ไป โอ้อ้ายสิถามบ่ ยางพาราประมาณพันปลาย โอ้กว้างขนาด แถวนี้เต็มไปด้วยสวนยางพารานะเขตนาสะอาดนะ ซานเมืองท่าแขก จากนี้หาตัวเมืองท่าแขกครับประมาณ23-24 กิโลเมตรนะครับ อาจจะได้หลายปีละบรรลุละ 7-8 ปีนี่พี่น้องหรือกว่าเนาะ อันนี้คือยาง โอ้ เหม็นขนาดเลย เดินทางต่อพี่น้อง ทีมงานเพิ่นมาหลัง อันนี้เป็นทางไปพุ่นละ ทางบ้านปากซองบ้านนาแส เมืองมหาไซ หรือว่าลัดออกไปทางตัวเมืองมหาไซก็ได้แต่ว่าสิเป็นทางดินแดงแบบนี้เนาะจากบ้านนาสะอาดไป เข้าไปในนี้ก็จะมีบ้านซอนหรือว่าเสียงซอนเนาะ เราจึงต่อใส่บ้านปากซอง ปากซองนี่บ่ให้เว้าเรื่องพี่น้อย พี่น้องเอ้ย วิว โคตรงามเนาะ คล้ายๆเป็นเมืองลับแล วิวผาหินปูนนี่อลังการ แต่ว่าน้ำตกตาดยังบ่ทันฮอดบ้านปากซองเทื่อเนาะ นี่น้ำเฉพาะยามฝน ตอนนี้บ่าวซอนฮอดบ้านซอนแล้วพี่น้อง หรือว่าเสียงซอน ติดกับบ้านนาสะอาดน่าจะขึ้นกับเมืองท่าแขก ทางเข้ามาถือว่ายากพอสมควรเนาะ ขี้ตมพี่น้องโอ้ โหดแท้ ถ้าฝนตกหนักนี่ถือว่าคือไปยากขนาดนะ อันนี้ใครจะบ่มีฝน ทางหน้าเจอทางเพื่อนนี่แล้วพี่น้องเอ้ย สิมาแวะแปลงรถอยู่ หานกลางป่าก่อนหน่อยนึงพี่น้องมาเปลี่ยนเบรก เบรกบ่อยู่แล้วเอ้า หรือว่ามันปิดหานคนละหานเนาะพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนเบรกก่อน
หาหลายอยู่นะ
เท่าไรเปลี่ยนเบรก
อีกหลังพี่นะ
เบรกหลังแล้ว
อีกหลังเนาะของไทยเดี๋ยว65
65ของจีนได้สะ
นะ
ของจีนเด้
มันมี40
เปลี่ยนเบรกหลัง
โอ้ยตายแล้ว
เจ้าของห้าน พ่อค้ารอพ่อค้ารอ
อีต้นก็ได้โดยมีตาย
โอ้เครื่องลายฮะเนาะ หานแปลงรถกลางป่า มาแปลงได้เนาะ แปลงรถแล้วพี่น้องออกเดินทางต่อบาดเนี่ยยังบ่ทันฮอดจุดหมายปลายทางเนาะ นั่นก็คือน้ำตกตาด เฮียคำ ตอนนี้ทีมงานเขาไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นท่าบ่ไหวว่าซั่นไปก่อน ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านซอนแล้วเนาะอันนี้คือใจกลางบ้านเพิ่นเด้อเนาะ เป็นบ้านน้อยๆอยู่กลางป่า เฮือนซานบ้านซองก็กระแจกกระจาย น่าจะขึ้นกับเมืองท่าแขกบ้านซอน ข้างหน้านี่มีสายภูเขียวนะพี่น้องเอ้ย น่าจะเป็นป่าสงวนแห่งชาติเนาะ เป็นวิวภูเขาทางบ้านปากซองแล้วนี่งามขนาด มีสายภูเขียว ยาวเหยียดไปพุ่นละทางอัน กระบูดเสียงแหวนของพี่น้องเอ้ย นี่ สายภูเขียว อยู่ตีนภูเขียวก็สิเต็มไปด้วยสวนยางพารา มีทั้งของพี่น้องชาวบ้านแล้วก็ของบริษัท แต่ก่อนเห็นข่าวนะเพิ่นจะเฮ็ดเขตเศรษฐกิจพิเศษภูเขียวนครเนาะ อยู่บริเวณตีนภูเขียวนี่แหละพี่น้องแต่ว่าตอนนี้เขาว่าเฮ็ดเงียบไปละ หรือว่าเพิ่นยกเลิกโครงการแล้วบ่เนาะ เพิ่นสิเฮ็ดเขตเศรษฐกิจพิเศษ มี ห้างสรรพสินค้าเนาะ มีโรงแรม งานธรรมท่าอยู่นี่เนาะจะเรียกว่าฮอดแล้วได้
มาจะมาเด้อ มา
มาหยัง
ของหวานของหวาน
มักผีบ่
แม่นแม่
โอ้มักผี ผีพ่วน
ตายแม่ผมหิวผม
พี่สาวน้อยอาบน้ำบ่
อืม
ว่าน้ำห้วยอันนี้บ่อันนั้นนะเฮาสิไปเล่นน้ำตกตาดเนาะ
ยังไกลเลยบ่จัก
ยังบ่ไกลยังของหามรักนะ หยังนี่
จักคือกันฮะ
จับมาซัวบ่ต้องมากไปทางนี่
อันนี้เขาเรียกว่าหมักเตยเท่าหนาเด้อนี่หมักเตย
เออ มักเตย
สรรพคุณมันนี่ดีได้ดีได้อย่าง
ปัดหน่อยนี่มันจับ
จับเบิ่งจับเบิ่ง
มักเตย เออเป็นยาพื้นเมืองเนาะ
แม่นแม่น
เป็นน้ำคือมักทุเรียนนี่ ไป
เบิ่งจะไข่มังหนัดเนาะ
ไปมันสิคำมัน2 โมงปลายแล้วนี่
คือโดนเด้อ
ไปเดินทางต่อพี่น้องโอ้ทีมงานเพิ่นมาท่านี่ ที่ว่าเพิ่นฮอดตาดแล้วนะ ข้างหน้าเป็นสวนยางพาราหมดเนาะ ยางพาราของบริษัทลาวไทยหัว อาจจะเป็นบริษัทของจีนเบิ่งตามเบิ่งเนี่ย เพิ่นมาลงทุนอยู่แถวนี้เนาะ ออกมาโซนนี้เป็นสวนยางพาราเกือบหมดพี่น้องเลย โทษไปตาสะอ่อนตาอ่อนซ้อน ป่ายางพารา เดี๋ยวนี้คนลาวนิยมปลูกยางพาราหลายได้พี่น้อง โดยเฉพาะทางแขวงคำม่วนเนี่ยโอ้หลายคือกันเนาะ ทางเมืองหินบูน สวรรณเขตก็หลายทางเมืองไซบุรี ทางบ้านเวิร์นบ้านกลาง หลายพี่น้อง มาทางไปตาดแล้วพี่น้อง น้ำตกตาดเฮียคำ น้ำตกธรรมชาติเนาะ มื้อนี้สิมีคนมาเล่นหลายหรือบ่เนาะบ่าวสอนมา แต่ละปีเนี่ยโอ้คนหลายผู้สาวก็หลาย คนแม่ใหญ่ยังหลาย ได้พี่น้องน้ำตกตาดเฮียคำเนาะ โอ้ผู้สาวบ่หลายปานใดมื้อนี้ผู้บ่าวหลายอยู่ผู้บ่าวฮะ ส่วนหลายจะมีแต่วัยรุ่น โอ้มาบ่ถึกมื้อแล้วเฮานี่ผู้สาวบ่หลายปานใดมื้อนี้ มีแต่วัยรุ่น ทั้งลุ่มนี่สามารถโดดได้เนาะเด็กน้อยเขาจะโดดอยู่ ความสูงประมาณ 3-4 เมตรเขาจะโดดนี่ปะ ฝนบ่ค่อยตกน้ำก็เลยใส เมื่อแล้วบ่ อ๋อเมื่อแล้วบ่ผู้บ่าวน้อย ใช่ผู้สาวอ่ะ ผมมีผู้สาวบ่
ใส่จ้ะ
ผมมีผู้สาวบ่
เอามือไว้แล้วจ้ะนี่
เอ้า ผู้สาวเขาเมื่อไว้ฮะ
มือไว้
โอ้บุกคักแล้ว โอเค นี่แหละพี่น้องน้ำตกตาดเฮียคำ ไม่เฮีย เพิ่นเอาซื้อไม้เฮียมาตั้งเป็นซื้อน้ำตกอ่ะ ไม่แน่ใจว่าขึ้นกับบ้านใดน่าจะขึ้นกับบ้านปากซอง บางคนว่าขึ้นกับบ้านซอน สาวน้อยบ่มีมื้อนี้เนาะ มาแต่ละเทื่อผู้สาวน้อยหลาย ทางลุ่มมันเลิกได้พี่น้องเนี่ยเขาเจ้าโดดประมาณ 3-4 เมตรนะ ระยะนะ ประมาณ3 เมตร 4 เมตร เอาโดดโซ่ดู โดดโซ่ดูจากบาท โอ้เสียวขนาด วาดเสียวเลย มันเลิกกันทั้งลมฮะ ผู้บ่าวน้อยเกียมสิโดดเนาะ เออเนี่ย งามนะพี่น้อง เบิ่งเด็กๆกำลังสิโดดน้ำลงมาเนาะ สูงประมาณ 4-5 เมตร บ่าวสอนในบ่กล้าแล้วมันเสียว โอ้โห ย่านตับแตกพี่น้อง มามุมนี้แห่งงาม นี่คือต้นไข่เนาะ หลายขนาดขนาดพี่น้องว่าเนี่ย
ว่าจนหายอยู่
วัยรุ่นเขาเจ้าใจกล้าเนาะ บรรยากาศดีอะไรพี่น้องเอ้ยเหมาะแก่การมานั่งเล่นมาพักผ่อนเนาะ จิบเบียร์เย็นๆเลยฟังเสียงน้ำตกฟังเสียงธรรมชาติ สุดยอดด้านหลังของบ่าวสอนอย่างงามพี่น้อง นี่คือน้ำตกตาด เฮียคำเนาะพี่น้อง สวยสดงดงามหลายผู้ใดยังมาเล่นมาเที่ยวกันมาได้เด้อเนาะ มากินข้าวปลา มากับครอบครัวเข้าสู้กับแฟนก็ได้ อ๋อหัวหน้าไปใส่ละทุก เวียกลงมาแล้วปะเนี่ย ทายทั้งลมทีละมันจึงขาด ปาน มีคนมาตัดมาแต่งเนาะ นี่คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา น้ำก็ใสใสพี่น้องเลย เป็นตาลงลิ้น งามนี่เนาะน้ำตกตาดนี่เนาะ
เอองามงาม
น้ำตกตาด
สวยสวย
เฮียคำ
มาถ่ายรูปนะ
สาวบ้านใดนี่
สามมันสอน
มาจากคน
มาแล้วค่ะ
มาหาคน มาตลอดบ่
บ่สู่มา
อยู่บ้านนี้ครับบ่สู้มา เป็นอะไร มันบ่งามบ่ สาวน้อย
เอามาเลยวะ
มาเลยเมลี่
เอาคือ
มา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 อายยังจะดิ สิปันให้ดังนี่ มายังมา
แล่นมาเลยเนี่ย
แม่ยังว่ายานกองมาดิ สาวน้อยยานกอง
โอ้ย
ซื้อยังไงผู้ใส่หมวกนี่
คือดีมาเด้อโสดโสดโสดเด้อ
<laughs> บ่ทันได้ถามมาโซดเลย บ่ทันได้ถามเลย ถ่ายอยู่ใส่อยู่นี่บ่
ถ่ายแล้วมันถ่ายแล้วมันสาม
เออไปพูไปบอลโฮมพู ไปบอลโฮม
เราจะเริ่มเอาเรื่อง มาเลยไหมเกือบไผ่เนาะ เลี้ยวไก่
ซื้อจังใด
ผู้ใดจ๊ะ
เจ้าหันล่ะ
ชื่อฟ้า
ซื้อฟ้า ผู้เสื้อแดงเด้
แม่
ซื้อเม
เลย
เมลาลาบ่
เลย
ซื้อแท้ละเมลีเนาะ
เลยเออ
มามามา ยังโสดหมดบ่นี่
สดเบิร์ด
ผู้ใดมีแฟนละ
โซ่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 อันนี้มีแต่เรา
โสด ระวังแฟนหายเลย
บ้านเราคือโต๊ะบ้านปักสองนะเส มาต้องมาที่อาจารย์ หาเขาหาเขาที่นี่ เขามา
แม่นผู้ใดหากะเมื่อ
เขาเมื่อบอกเลยเขาหลายคนเขาไปค่ะ
โอ้คิดว่าตอนเช้าบ่มีคน
โอ้เขามาประมาณ 11 โมงเขามา
โอ้ประมาณนั้นเนาะ มาแล้วแม่เมลี อ้ายกอง
เดี๋ยวเอาโฮมเดี๋ยว
สิกลับไปได้
บริตาบริตาเฮียเลยบริตาเฮีย
เอาส่วนนั่นพี่น้องมาเล่นน้ำตกตาดเฮียเนี่ยเฮียคำนี่
มาเด้อมาเด้อมาลินมาลินน้ำตกตา
น้ำตกตาดเนี่ยก็
น้ำตกตาตาเหียคำบ้านซอน
บ้านซ้อนเถอะ
ทั้งบ้านซอนทั้งบ้านบ้านสอง
เอามันอยู่บ้านไหนแท้น้ำตกตาดเนี่ย เอา
บ้าน กับบ้านปักซอง
เอาบางคนก็ว่าอยู่ปากซอง
กับบ้านปักซองเมืองมหาไซ
มาเล่นมาเที่ยวได้เนาะ บายบายกล้องแน่ เมลี่ เป็นล่างอย่างเดียว นี่คือน้ำตกตาดเฮียคำเนาะพี่น้องเอ้ยมาเล่นมาเที่ยวได้เด้อเนาะ ผู้สาวน้อยเริ่มมาแล้ว ที่ทางผู้แส่ผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้วเนาะ วันนี้เป็นวันเสาร์ คนก็ถือว่าหลายพอสมควรเขาเจ้ากลับก่อนแล้วเนาะ มาบ่ถึกตอนเขาเจ้าอยู่ โอเคเนาะมาฮอนี้ขอปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดี